รู้ไหมคะทำไมคนถึงชอบนินทา สวัสดีค่ะ ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็อยากจะมาชวนคุยค่ะว่าในชีวิตของเราอะค่ะ คือมี่ก็เคยมองว่า เออทำไมเนาะคนในหน่วยงานในองค์กรที่เราทำงานอยู่อะค่ะ บางทีแบบทำไมชอบพูดนินทากันนะคะในที่ทำงานเนาะซึ่งจริงๆบางทีเนี่ยมี่ก็มองว่าเออเราเองก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ทำอย่างนั้นนะคะแต่ทำไมถึงแบบอาจจะเจอแบบเออโดนนินทาหรือว่าบางทีก็จะมีคนเนี่ยมาเล่าให้เราฟังถึงเรื่องของคนนั้นคนนี้อะค่ะมันก็มีนักจิตวิทยาคนหนึ่งค่ะเขาก็ชื่อซิกมันฟลอยด์เนาะถ้าอยู่ในแวดวงของเราเนี่ยก็จะรู้จักดีว่าฟลอยด์เนี่ยเขาเป็นนักจิตวิเคราะห์แหละเขาก็ได้ตั้งทฤษฎีของเขาขึ้นมาค่ะทฤษฎีหนึ่งเนาะซึ่งเขาก็ได้อธิบายว่าเออเพราะอะไรอ่ะทำไมคนเราอ่ะถึงชอบพูดนินทากันเนาะฟลอยด์มองว่าในตอนเด็กอะค่ะ เด็กเนี่ยเกิดมาใช่ไหมทีเนี้ย ในอายุตั้งแต่แรกเกิดอะค่ะจนถึงสองขวบเนี่ยมันจะเป็นการที่เด็กคนนั้นอะตอบสนองความสุขทางปาก อาจจะเป็นการดูดนมอย่างเงี้ยพอหิวนมก็มีคุณแม่หรือว่าคนเลี้ยงเนี่ยเอานมมาให้กินเงี้ยหรือว่าเวลาที่เขาไม่สบายเขาปวดอื้ออย่างเงี้ยเขาก็จะร้องไห้อันนี้คือเป็นการตอบสนองความสุขทางปากเนาะซึ่งถ้าเด็กเนี่ย คนเลี้ยงเนี่ยไม่ได้ดูแลเขาอะค่ะอย่างดี ทีเนี้ยเด็กอะก็จะเก็บความคับข้องใจไว้ แล้วพอเมื่อโตขึ้นมาเขาก็จะมาอย่างเงี้ยแหละค่ะเขาจะมาระบายออกทางปากถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยก็อาจจะมาพูดพูดนินทาการชอบกินจุกกินจิบอย่างบางคนเนี่ยเห็นแบบว่าเวลาที่แบบมีเรื่องเครียดเรื่องอะไรก็จะแบบไปหาของกินอะไรเงี้ยอันเนี้ยก็คืออยู่ในวัยเด็กอะที่เขาไม่รับความการตอบสนองความสุขทางปากหรือบางทีถ้าเกิดเป็นผู้ชายบ้างเนาะถ้าเรามองแบบให้เรามีเรื่องเครียดมีปัญหาเงี้ยเราก็จะไปกินเหล้าสูบบุหรี่อันนี้ก็เหมือนกันก็มาจากในวัยเด็กนี่แหละที่ฟรอยด์เขาอธิบายไว้ซึ่งการที่เราเนี่ยรู้ทฤษฎีทางจิตวิทยาเหล่านี้มันก็ทำให้เราเนี่ยเข้าใจเนาะว่าเออแต่ละคนเนี่ยมันมีสาเหตุอะของการที่จะมาพูดนินทาเนี่ยมันอาจจะมาจากวัยเด็กอะที่เขาไม่รับการดูแลอะตอนตอนตอนในวัยเด็กก็ได้ซึ่งมี่ก็มองว่าถ้าเราเข้าใจอะถึงสาเหตุมันก็ทำให้เราเนี่ยใช้ชีวิตหรือว่าปรับตัวเนี่ยเข้ากับสถานการณ์หรือว่าที่ทำงานของเราเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นก็อยากจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ